I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับทีเด็ดบอล VIP นะครับบอลสกอร์สูง Half Time Full Time นะครับสำหรับวันนี้เป็นวันที่ 30 เดือนมีนาคม 2564 นะครับก็ไม่ได้ลงคลิปกันหลายวันเลยทีเดียวนะครับแต่ผมก็ไปโพสต์ อยู่ด้านทางด้านหน้าชุมชนนะครับทางด้าน YouTube นะครับโพสต์ไว้ให้นะครับถ้าใครที่กดกระดิ่งและกดติดตามไว้ก็จะได้เห็นทีเด็ดของผมที่โพสต์ไว้นะครับก็ โพสต์ให้ก็บวกอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมมาคัดบอลให้นะครับเป็นบอลสกอร์สูงครึ่งแรกนะครับผม นะครับเหมือนเดิมครับผมคัดให้เน้นๆครับ4คู่ในวันนี้นะครับ ก็มั่นใจทั้งหมด4คู่ในวันนี้สามารถทำเงิน ให้ทุกคน ที่ติดตามได้แน่นอนครับผม มั่นใจครับวันนี้ครับ5ทุ่มนะครับ ทีมไอเซอร์ไบจันครับเจอกับเซอร์เบียนะครับผมไอเซอร์ไบจันเจอกับเซอร์เบียนะครับ คู่ที่2เตะเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ 00.30 น.ครับซาอุดิอาระเบียนะครับเจอกับปาเลสไตน์นะครับผม คู่ที่3นะครับเตะตี 1นะครับน็อตเคาน์ตี้นะครับ แล้วก็คู่ที่4คู่สุดท้ายของวันนี้ครับสเปนนะครับ U21 นะครับนะใส่สกอร์สูงครึ่งแรกที่ราคา 0.75 ได้เลยนะครับ สำหรับคู่ไหนที่ไม่ยิงในครึ่งแรกนะคือใส่สกอร์สูงครึ่งหลัง นะครับสกอร์สูงเต็มเวลาที่ราคา1ลูกหรือรอเวลา ดูรอเวลาแบบว่าให้มันเตะครึ่งหลังไปสักแป๊บนึงครับ 0.75 มาแน่นอนครับผมมั่นใจครับทุกคู่นะมีสกอร์แน่นอนนะครับ ก็ สำหรับ4คู่นี้คือมั่นใจทุกคู่ว่าทำเงินให้ทุกคนได้แน่นอนครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับผมทีเด็ดบอล VIP นะครับสกอร์สูง Half Time Full Time นะครับก็ขอให้ทุกคน ที่ติดตามนะครับ บวกบวกครับทำเงินได้ทุกคนครับ นะครับใครติดตามก็ขอให้ มีกำไรนะครับกับบอลที่ผมคัดมาให้ ทุกคนในวันนี้ครับ4คู่แบบเน้นๆเลยนะครับผม ครับใครสนใจที่จะเข้ากลุ่ม VIP ก็แอดไลน์เข้ามาครับ ทีเด็ดบอล-HT นะครับผมนะครับแอดเข้ามาครับผม ไม่ยากครับผมนะครับจะพาบวกแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะครับผมนะครับฝากกดไลค์ แล้วก็กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับ บวกแน่นอนครับ4คู่นี้ครับมั่นใจครับผมในค่ำคืนนี้ครับสำหรับวันนี้ก็คือ ก็สวัสดีครับผม
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes.